สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง MrMoo Channel นะครับ คลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาทำการสมัครพร้อมเพย์ในแอป บัวหลวงโฟนหรือว่าแอปธนาคารกรุงเทพนั่นเองนะครับผมโอเคนะครับจะมีวิธีการขั้นตอนการทำไงเดี๋ยวผมจะพาไปทำก่อนที่จะไปทำก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดสั่นกระดิ่งให้ MrMoo Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับโอเคนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามช่องสำรองให้ผมด้วยลิงก์ใต้คลิปไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับโอเคนะครับทุกคนถ้าพร้อมแล้วไปชมพร้อมกันเลยครับโอเคนะครับทุกคนตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในแอป ในโทรศัพท์มือถือของเรานะครับ เราต้องมีอันดับแรกเนี่ยเราต้องมีแอปธนาคารของเรานะครับแอปบัวหลวงตรงนี้เลยนะครับแอปบัวหลวงหรือว่าแอปธนาคารกรุงเทพของเรานะครับให้เราทำการ กดเข้าไปเลยนะครับ โอเคทีนี้ก็ทำการใส่รหัสผ่านของแอปของเราให้เป็นเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับซึ่งเราเนี่ยต้องไปเขาเรียกว่าอะไรนะสมัครแอป ธนาคารกรุงเทพก่อนหรือว่า เอาเบอร์โทรศัพท์เนี่ยไปผูกกับธนาคารของเราให้เรียบร้อยนะครับผมนะ ตอนที่เราทำแอปบัวหลวงโฟนครั้งแรกเนี่ยเขาจะให้เอาเบอร์มือถือของเราไปผูกกับธนาคารไว้นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมขอใส่รหัสผ่านก่อนนะครับ โอเคนะครับทุกคนตอนนี้นะครับผมก็ได้ปลดล็อกรหัสผ่าน รหัสผ่านที่เข้าแอปของผมเรียบร้อยแล้วนะครับให้ทุกคนนะครับไปที่นะครับเพิ่มเติมนะครับตรงนี้นะครับข้างล่างสุดเลยตรงนี้นะเพิ่มเติมนะ กดปึ้งไปเลยนะครับให้ทุกคนเลื่อนไปนะครับ เลื่อนลงมานะครับเลื่อนลงมาครับมันจะเห็นคำว่าพร้อมเพย์ไหมครับตรงนี้นะครับบรรทัดนี้นะพร้อมเพย์นะให้เราทำการกดเข้าไปเลยนะครับ ตึ้ง เข้ามาหน้านี้ปุ๊บนะครับมันก็จะเห็นเลขประจำตัวบัตรประชาชนของเรานะครับบรรทัดแรกนะครับผมแล้วก็เลขบัญชีของเรานะครับผมข้างล่างก็จะเป็นเบอร์มือถือที่เราผูกไว้กับธนาคารแล้วก็เป็นเบอร์บัญชีของเราที่สะสมทรัพย์นั่นเองนะครับให้เราครับทำการเลื่อนลงมาเลยฟืดนะครับผมแล้วก็เลื่อนลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ฟืดนะครับ ทีนี้ให้เราดูข้างล่างนะครับผูกเลขประจำตัวประชาชนนะครับแล้วก็เบอร์มือถือกับบัญชีธนาคารเพื่อรับ โอนเงินนะครับเพื่อรับเงินโอนนะครับผมทีนี้เขาจะให้เราลงทะเบียน พร้อมเพย์นะครับเราก็ทำการลงทะเบียนได้เลยครับบรรทัดข้างล่างตรงนี้นะครับ ตึ้งกดเข้าไปเลยนะครับผมทีนี้ครับก็ให้เราอ่านนะครับผม ข้อตกลงนะครับการใช้บริการพร้อมเพย์แล้วก็บริการเที่ยวกับพร้อมเพย์อะไรต่างๆนะครับผมนะ ให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างครับปื๊ดปื๊ดปื๊ดลงมาครับอ่าทีนี้อ่านเสร็จเรียบร้อยก็กดคำว่ายอมรับนะครับ กดตรงนี้เลยนะครับ ตึ้ง ทีนี้นะครับเราก็ใส่เบอร์โทรศัพท์มือถือของเราลงไปเลยนะครับเบอร์โทรศัพท์มือถือของเราที่ลงทะเบียนหรือว่า เบอร์โทรปัจจุบันของเรานะครับก็ทำการกรอกได้เลยนะครับโอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับผมก็ทำการนะครับ ใส่เบอร์โทรศัพท์มือถือของเราแล้วหรือว่าทุกคนจะทำการ ใส่เป็น เลขประจำตัวประชาชนก็ได้นะได้ได้สองแบบนะครับผมนะแต่ผมจะเลือกเป็น ใช้เบอร์มือถือนะครับโอเคหลังจากนั้นกดต่อไปนะครับกดต่อไปบรรทัดนี้เลยนะครับ ตึ้งทีนี้มันก็จะขึ้นเบอร์สะสมทรัพย์หรือว่าเบอร์ธนาคารของเราที่เราต้องการผูกขึ้นมาครับบรรทัดแรกนะครับเราก็กดเลยติ๊กเลยตึ้งนะครับแล้วก็กดตรงนี้ครับต่อไป ตึ้งนะครับผม ทีนี้ยืนยันเบอร์มือถือด้วย โอ ที พี นะครับผมนะ อ่า มันส่งมาแล้วนะครับ แปดห้าหนึ่ง ห้าหกศูนย์ อ่า ยืนยันแล้วเรียบร้อยนะครับผม ทีนี้นะครับเขาก็บอกว่าเตือนนะครับ การเตือนตันการอะไรต่างๆนะครับผมนะ เตือนเพื่อจ่ายใช้บริการเพื่อจ่ายหรือส่งข้อความอะไรแจ้งเตือนเราก็เปิดให้หมดเลยนะครับผมถ้าเราต้องการการแจ้งเตือนนะ หลังจากเราอ่านรายละเอียดแล้วก็กดตัดต่อไปนะครับ ตึ้งทีนี้โปรดตรวจสอบรายละเอียดให้ถูกต้องนะครับ เบอร์มือถือนะครับเราก็เป็นเบอร์มือถือของเราให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็บัญชีสะสมทรัพย์ที่เราทำนะครับผมนะ เตือนเพื่อ เตือนเพื่อจ่ายก็เปิดนะครับผมนะก็พร้อมเพย์ International ก็เปิดนะครับผมโอเค หลังจากนั้นให้เราทำการยืนยันตรงนี้นะครับ ตึ้ง โอเค ทีนี้นะครับมันก็จะบอกว่าของผมเนี่ยมันบอกว่าไม่สามารถทำรายการได้เบอร์โทรศัพท์ได้ลงทะเบียนพร้อมเพย์แล้วนะครับ ก็คือผมลงทะเบียนไปแล้ว อันนี้คือผมทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ ก็มีประมาณนี้ถ้าใครทำได้มันก็จะเป็นพร้อมเพย์ให้เลยนะครับผมก็กดโอเคอะไรต่างๆไปนะครับผมผมก็ทำนานแล้วแหละนะโอเค หลังจากนั้นก็ให้เรากดตกลงอะไรของเราไปนะครับผมก็เป็นการเสร็จสรรพเรียบร้อยเองนะครับโอเคครับทุกคนเป็นยังไงบ้างครับสำหรับวิธีการสมัครพร้อมเพย์ในแอปธนาคารกรุงเทพหรือแอปบัวหลวงโฟนของเรานั่นเองนะครับผมนะก็เป็นวิธีง่ายๆนะครับสำหรับการใครที่จำเขาเรียกว่าอะไรนะ เลขบัญชีไม่ได้นะครับสำหรับการโอนเงินโอนอะไรต่างๆก็สามารถเอาเบอร์โทรศัพท์ไปให้เพื่อนๆของเราหรือว่าลูกค้าของเราโอนพร้อมเพย์มาให้เราเข้าบัญชีธนาคารของเราได้เลยอย่างสะดวกสบายนั่นเองนะครับโอเคนะครับทุกคนถ้าคิดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งให้MrMoo Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับโอเคนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ
ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ